สวัสดีครับทุกท่าน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มีมีดหมอหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมเล่มนี้เป็นมีดหมอยุคต้น ด้ามไม้ ฝักไม้ ความยาว สิบ นิ้ว ใบ หก นิ้วนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมเล่มนี้สวยงามมาก กั่นนะครับเป็นเหล็กดำ ส่วนที่รัดฝักนะครับจะเป็นทองเหลือง เป็นทองเหลืองทองฝาบาทนะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากๆ มีดหมอเล่มนี้เป็นมีดหมอยุคต้นหลวงพ่อเดิมนะครับ ตีขึ้นโดยช่างชาวบ้าน อายุก็ร้อยกว่าปีได้แล้วนะครับ <coughs> ใครที่ชอบมีดหมอเก่าๆเดิมๆ แนะนำเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ <coughs> ด้านในมีดหมอหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะครับ ก็จะสลักลายนะครับ เป็นลายกนกดอกไม้ เป็นลายในยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ซึ่งก็มีความสวยงามมากๆอีกลายหนึ่งนะครับ ลักษณะจะมีความคล้ายลายน่องสิงห์นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ นี่เรียกว่ากนกดอกไม้ เป็นลายโบราณนะครับ ลายช่างยุคต้น ใบมีดนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยงามสมบูรณ์เงางามมากๆเลย สวยมากครับมีดเล่มนี้ ใครชอบนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิม ยุคต้นๆนะครับ ที่มีความสวยงาม มีความประณีตในเรื่องของลวดลายและการตีมีดนะครับ แนะนำเล่มนี้เลยนะครับ สวยงามไม่ผิดหวัง ลายกนกดอกไม้นะครับ ไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่ ตอนนี้ผมก็เพิ่งได้มานะครับ แล้วก็มีอยู่หนึ่งเล่ม ยังไงถ้าทุกท่านชอบหรือสนใจ โทรมาหาผมเลยครับ ศูนย์หกสี่ เจ็ดสองหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าเก้า นะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมเล่มนี้สวยงามมากสภาพดี อายุร้อยกว่าปีสนิมไม่มีกลิ่น อายุร้อยกว่าปี แต่ใบมีดด้ามฝักทุกอย่างนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สวยงาม หายากมากนะครับทุกท่าน มีดที่จะมีความสมบูรณ์และสวยงามแบบนี้ และที่สำคัญนะครับ มีดเล่มนี้มีสันที่ค่อนข้างหนาเลยครับ ใครที่กำลังตามหามีดหมอหลวงพ่อเดิม ที่มีสันมีดหนาๆนะครับ เล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่เป็นทางเลือกของท่านนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ ที่เล่มหนาๆแบบนี้นี่ก็ ไม่ค่อยจะเจอนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมเล่มหนาที่ผมเคยนำลงไปเล่มนั้นก็ปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน ความหนาจะเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับ ซึ่งมีดหนาๆหลวงพ่อเดิมเนี่ยนานๆได้มาทีนะครับ เล่มนี้ก็เป็นอีก เล่มหนึ่งที่ถือว่ามีความหนาค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเทียบกับ ขนาดด้ามรวมฝักแล้วนะครับ ปกติมีดหมอจะไม่ค่อยตีออกมาหนาสักเท่าไหร่นะครับ มีดหมอหนาๆที่มีสันแบบมีดหนาๆนี่ก็จะพบได้ค่อนข้างน้อยนะครับ นี่นะครับทุกท่านถ้าชอบหรือสนใจนะครับ โทรมาหาผมได้เลยครับ ศูนย์หกสี่ เจ็ดสองหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าเก้า นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์ ความยาวกำลังดีนะครับทุกท่าน ท่านได้มีดสวยถูกใจแน่นอน ก็แนะนำมีดหมอเล่มนี้เลยครับ สวยงาม สวยงามมาก เป็นมีดหมอยุคต้นนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ราคาจะยัง ไม่แพงนักนะครับ ราคาจะจับต้องได้นะครับ เหมาะมากสำหรับคนที่เพิ่งจะมาเล่นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านลองสะสมมีดหมอแบบนี้ก่อนจะดีกว่า อย่าเพิ่งไปเล่นด้ามงาด้ามปากกานะครับ ถ้าเรายังไม่มีความรู้ที่มากพอหรือดีพอ การไปเล่นมีดที่มีราคาแพงๆแบบนั้นมันเสี่ยงนะครับทุกท่าน การเช่าวัตถุมงคลอะไรนะครับ เราต้องมีความรู้เบื้องต้น หากแม้นไม่งั้นแล้วนะครับ เราได้ไปเราไม่สบายใจหรอกครับ ได้ไปก็จะภาวะพะวง ได้ไปก็ต้องไปถามคนนั้นคนนี้ว่าที่ได้มาเนี่ยแท้หรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เกิดความไม่สบายใจนะครับ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นทุกท่านจะบูชาไปทำไม ถูกไหมครับ เราบูชาไปเราก็ต้องดูให้เป็น เราก็ต้องบูชากับคนที่ไว้ใจได้ ดูเครดิตให้ดีนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาแล้วแต่จะตัดสินใจนะครับ การศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองดีที่สุดนะครับ ไปเชื่อคนนั้นคนนี้บางทีก็ไขว้ก็เขวนะครับ หากเรามีความรู้เป็นของตนเองแล้ว ใครเขาจะมาหลอกเรา เราก็จะไม่หลงเขาเลยครับ จะไม่หลงกลเขาเลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านไว้พิจารณาด้วยนะครับสำหรับ มีดหมอเล่มนี้และช่องเล็กๆของผมนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ติดตามกันเรื่อยมานะครับ ทุกท่านครับ หากชอบหรือสนใจนะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์ ถ้าท่านไม่สะดวกโทรก็ไลน์เอาเลยครับ ผมก็สะดวกตอบเหมือนกันนะครับ ทุกท่าน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจผม ในการ จัดส่งมีดหมอให้กับทุกคนด้วยนะครับ ขอบพระคุณ ท่านลูกค้าทุกคน ขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ที่ว่า มาช่วยสนับสนุนช่องเล็กๆของผมนะครับ ให้มีกำลังใจต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากจริงๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ไว้วางใจกันครับ อิทธิพรมีดหมอนะครับ ขอกราบ ขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ